สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมาภิบาลค่ะและแน่นอนค่ะในสัปดาห์นี้นะคะตาพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บางลำพูเช่นเดิมนะคะจะมาพูดคุยกับคุณสุรัตน์นะคะวงชาญศิลป์ซึ่งท่านเนี่ยใจดีมากเป็นพ่อพระในย่านนี้ช่วยดูแลรักษาความเจ็บไข้ได้ป่วยให้คนจนนะคะและที่สำคัญค่ะท่านยังมีลูกน้องอีกมากมายที่อยู่ภายในคลินิกสุรัตนเวชกรรมแห่งนี้นะคะเรามาพูดคุยกับท่านดีกว่าค่ะว่าท่านมีหลักการในการบริหารงานในการดูแลลูกน้องแล้วก็คนรอบตัวอย่างไรบ้างเราไปคุยกันค่ะ
ภรรยาผมมีส่วนก็คือว่า ต้องเข้าใจนะครับคนเราสามีภรรยามันต้องคนที่คิดมันเหมือนกัน
ใช
ชอบมั่นเหมือนกัน
จริง
ครั้งแรกที่ผมเปิดคลินิกเนี่ย
ค่ะ
เขาก็กลัว
ค่ะและตอนนี้ตาก็มาอยู่กับคุณสุรัตน์แล้วนะคะพ่อพระของคนยากค่ะเรามาพูดคุยกับคุณสุรัตน์กันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ขอบคุณที่ให้โอกาสเราอีกครั้งหนึ่งนะคะก็อยากจะมาพูดคุยต่อค่ะจาก2เทปที่ผ่านมาเนี่ยได้มุมมองได้แรงบันดาลใจอยากจะรู้ว่าแล้วการบริหารงานในคลินิกอะค่ะ คุณสุรัตน์ต้องใช้หลักการยังไงในการที่จะ ทำให้คลินิกเนี่ย run ตอนนี้มากี่ปีเป็นมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
นับจนถึงปัจจุบันนี้17 ปีนะ
โอ้คุณให้ต่อเนื่องมา17ปีนี่คุณใช้เงินไปเยอะมากเลยนะคะเนี่ยคุณต้องทำธุรกิจอย่างอื่นเอาเงินมาถม
ครับ <laughs> ครับ
มีคนอื่นๆที่แบบมาสนับสนุนบ้างไหมคะ
ไม่มีนะครับหนึ่งผมจะใช้คือผมมีนิสัยอย่างว่าถ้าจะทำอะไรเนี่ยต้องดูกำลังตัวเองทำไหวไหม
ว่าเราไหวไหมให้ยืนด้วยลำแข้งตัวเองค่ะ
ครับและไม่อยากใช้ปฏิทานมันเปลี่ยน
อ่า
เคยตั้งปฏิฐานว่าจะเปิดคลินิกรักษาฟรีตลอดชีวิต
ค่ะ
ผมก็ต้องการที่จะทำด้วยตัวเองแต่ไม่ใช่หมายว่าเราไม่รับการสนับสนุน
อย่างสมมติว่าใครอยากจะร่วมบุญคนมาแล้วก็อยากจะหยอดตู้มีอะไรอย่างเงี้ยมันมีบ้างไหมคะ
ได้มีครับมี
อ๋อ
อย่างบาทเดียวเนี่ย เขาก็จะหยอดบาทหนึ่งหรือเขาจะไม่หยอดก็เรื่องของเขา
ค่ะ
นะครับก็เข้าใจว่าผมไม่ใช่มูลนิธิแต่ที่ผมต้องการแบบนั้นก็เพราะว่า
ค่ะ
เราไม่อยากจะยืมจมูกคนหายใจ
ค่ะ
ไม่งั้นแล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เราเป็นมูลนิธิปฏิภาณของเรามันจะเปลี่ยนแปลง
อืมอืมอืม
นะครับในมันดังนั้นเราก็เลยว่าทำของเราเพราะเราคิดว่าเราทำได้
อืม
ขณะตอนที่ผม พูดต่อพระรัตนตรัยตอนนั้นผมยังไม่คิดว่าจะทำได้ไม่ได้
อืมอืม
ผ่านมาแล้วปัจจุบัน17 ปี
ค่ะ
ผมเชื่อมั่นผมทำได้แล้วก็จะทำตลอดไปจน
โหเก่งมากเลย
ชีวิตจะหาไม่ครับ
อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะทีนี้เนี่ยในบุคลากรในคลินิกเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่คะตอนนี้
สาธุครับ จริงๆแล้วคุณหมอจะมีท่านเดียวนะครับแต่จะมีการสับเปลี่ยนกัน10
ค่ะ
กว่าท่าน
อ๋อ
นะ แล้วก็เป็นด็อกเตอร์ก็มีครับ
วันละท่านวันละท่าน ค่ะ
คือคุณหมอเนี่ยแน่นอนว่าอยู่ประจำตามโรงพยาบาลแล้วที่มีชื่อแล้วนอกจากนั้นแล้วถ้าคุณหมอช่วงไหนที่ว่างจากงานเขาก็จะมาลงตามเวรของเขา
ค่ะ
คนหนึ่งวันจันทร์อังคารพุธหรือพฤหัสก็แล้วแต่เขา
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ถ้าเป็นวันธรรมดานะครับตั้งแต่5 โมงเย็นจนถึง3 ทุ่ม
อ๋อเปิดเหมือนคลินิกช่วงเย็นค่ะ
ครับ มันมีเหตุผลเพราะว่าเราต้องการให้คนที่เขาเลิกงานแล้วถ้าเขาจะมากลางวันเขาคงไม่สะดวกเพราะว่า
เออ เออ
บางคนก็อาจจะยากจน
แล้วการ operation มันก็จะสูญเปล่าไปเปล่าๆอ๋อแล้วกลางวันคลินิกทำอะไรอะคะ
ใช่ครับ กลางวันคลินิกก็จะปิดครับปิดไว้
ปิดไว้โอ้โห
นะแต่ว่า5 โมงเย็นจนถึง3 ทุ่มวันพุธจะหยุดครับเพราะคุณหมอต้องการพักผ่อนพยาบาลต้องการพักผ่อน
ค่ะ อื ม
ส่วนวันพฤหัสศุกร์เราก็เปิดเสาร์อาทิตย์เราจะเปิดแต่9 โมงเช้า
อ๋อ
จนถึงบ่ายโมง เพื่อให้คนไข้เนี่ย งด น้ำแล้วก็อาหาร12 ชั่วโมง
ค่ะ
เพื่อมาดูมาตรวจเลือดว่าคุณเป็นเบาหวานขึ้นไหม
อ๋อมีเจาะเลือดด้วยเหรอคะ
ครับมีวิธีการตรวจ
อ๋อ ค่ะ
นะครับตรวจว่า คุณเบาหวานขึ้นไหมน้ำตาลขึ้นไหมอะไรเนี่ยดังนั้นต้องอดอาหารแล้วก็น้ำดื่มครับ
แล้วอย่างแลบทำไงอะคะ
คืออย่างนี้ครับแลบเนี่ยเราก็จะมีส่งให้แลบ
อ๋อ
นะมีส่งให้แลบแต่ถ้าช่วงนี้ก็คงไม่ขนาดนั้นเราต้องหยุดนะครับ
ต้องหยุดก่อนค่ะ ค่ะ
ดังนั้นทุกอย่างเนี่ยเรารักษาเรียกว่าเกือบทุกโรค
คุณคะ17 ปีประสบการณ์เปิดคลินิกมานี่คุณเคยคิดอยากจะเป็นหมอบ้างไหมคะ
ครับก็เราเป็นนักธุรกิจนะก็เราก็คงถนัดคนละแบบ
ค่ะ <laughs> คืออยู่กับหมอจนจะว่าน่าจะเข้าใจแบบว่า โรคต่างๆได้มากขึ้นไหม
ครับ
ทำให้เรารู้ว่าที่มาที่ไปหรือว่าการรักษายังไงบ้างเพราะเราเป็นคนซื้อยาเองนี่
ครับ
เราก็จะรู้ว่ายาตัวไหนดีไม่ดีได้ผลยังไงรักษาคนไข้มาตั้ง17 ปีถูกไหมคะ
ใช่แล้วก็จะดูแลตัวเราเองอย่างไร
ค่ะ
แนะนำคนไข้ตอนที่ผมมาช่วยคลินิกเนี่ยผมก็จะมาทำเวชระเบียนผมมาในฐานะเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะ
ไม่จะเบียนเลยเหรอคะคุณ
เวชระเบียนชั่งน้ำหนัก วัดไข้นะวัดความสูงของเด็กแล้วก็ถามอาการแล้วก็จด
โอ
แล้วก็มอบให้คุณพยาบาล
้
ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะมาก้าวก่ายหน้าที่พยาบาล
คุณเวช อ๋อไม่ได้เป็นเจ้าของนะเออคุณเวชเบียนคะคนไข้ส่วนใหญ่เป็นโรคอะไรมาคะที่นี่
<laughs> ไม่ โอ้โห เยอะครับ ส่วนใหญ่ก็เบาหวานความดันซึ่งแน่นอนครับเขาต้องรักษาต่อเนื่อง
อืม
ถ้าเขามารักษาที่คลินิกผมเนี่ย บางคนเนี่ย รักษาเบาหวานความดันโรคหัวใจอะไรพวกนี้เขาต้องมารักษาที่นี่
อ๋อ
นะแต่ถ้าเรามียาเขาก็ต้องเอายาจากที่เก่ามาก่อน
อ่าอ่าอ่ามาให้ดู
นะครับว่าเขากินยาตัวนี้นะพอคุณหมอเห็นยาตัวนี้แล้วคุณหมอก็จะจัดยาให้เขา
อ
หลังจากนั้นเนี่ยืเขาสามารถมาที่คลินิกผมได้ตลอดไปเลย
ม วันวันหนึ่งนี่คนไข้ประมาณกี่คนคะเนี่ยตอนที่เปิดแบบเต็มที่
ประมาณ 40-50 รายครับ
โอ้แล้วเขาต้องนัดมาก่อนไหมคะหรือว่ายังไง
ไม่ต้องครับเพราะว่าวางมาเวลาไม่ตรงกันสักเท่าไหร่
อ๋อก็5 โมงเย็นถึง3 ทุ่มว่างั้น
ครับ ครับ
คุณหมออยู่กับเราตั้งแต่5 โมงเย็นถึง3 ทุ่มเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
คุณหมอเขาสละเวลาเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
หนึ่งวันที่แบบว่าเปิดทำการเนี่ยมีหมอหนึ่งท่านและพยาบาลนะคะ
ก็หนึ่งท่านครับแต่นอกนั้นก็จะเป็นพนักงานของเรา
อ๋อ คุณคะ คุณอยู่ท่ามกลางบางลำพู ตึกสามคูหาคุณสามารถทำเงินได้มหาศาลทำไมคุณถึงไม่เอามาเปิดเป็นคลินิกแบบนี้อะคะเพิ่มเติม เพราะว่าที่เดิมมันเป็นคลินิกของแพทย์สมัยใหม่ใช่ไหมคะตรงนี้เป็นคลินิกของแพทย์กายภาพถูกไหมคะ
เออ ครับ ครับ
อะไรที่ทำให้คุณคิดว่าเออที่เดียวไม่พอนะผมจะทำเพิ่มอีกที่เดียวคุณก็รับภาระหนักแล้วค่ะคุณคะ
<laughs> ครับคือจริงๆเนี่ยผมมีสโลแกนอยู่อย่างว่าให้เครื่องมือสร้างสุขทั้งกายและใจ
อ
กายก็คือ
ื ม
อาคารกายก็คือปันเปิดคลินิก1 บาทรักษาฟรี
อืม
ใจการรักษาใจนี่สิ่งสำคัญ
โอ้
นะครับเพราะว่าอะไรถ้าเราเจ็บป่วยไม่สบายจิตใจเราก็ห่อเหี่ยว
ห่อเหี่ยวมาก
นะบางครั้งเราเครียดกับงาน
ค่ะ
จิตใจเราเครียดมันก็พาทำให้ร่างกายเราก็เจ็บป่วยเหมือนกัน
แย่ บางทีป่วยนิดเดียวใจเป็นหนัก
ใช่ครับ
กลายเป็นป่วยหนัก
ใช่
ค่ะ
<laughs> ก็เลยสโลแกนว่าให้เครื่องมือสร้างสุขทางใจก็คือเปิดอาคารปฏิบัติธรรมที่นี่
อืมคุณเสียสละมากเลยนะคะไม่มีคือถ้าไม่มาจะไม่รู้เลยว่ามีอาคารปฏิบัติธรรมที่แบบว่าห้องเบ้อเร่อขนาดนี้อยู่กลางบางลำพู
ครับ ครับ
ค่ะเท่ากับว่าคุณต้องแบบละบางส่วนของคุณออกมาแทนที่จะเอาตรงเนี้ยไปสร้างเป็นธุรกิจ
ใช่ครับ
คุณภรรยาคุณลูกมีพูดอะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีครับคือเขากลับสนับสนุนนะ
เขาอนุโมทนาเขาเห็นด้วย
เขาโมทนาผม เขาเห็นด้วยภรรยาเนี่ยจะบอกว่า เป็นสิ่งที่ดีนะ
ค่ะ
แล้วก็ คือจริงๆเนี่ยต่อให้ใครพูดก็แล้วแต่
ค่ะ
คนที่รู้ดีคือตัวเราถูกไหมครับถ้าเรามีธรรมะ
ใช่
ของพระพุทธเจ้าเนี่ย
อืม
สังเกตนะครับคนเราเนี่ยถ้าเราจะทุกข์เนี่ยทุกข์อะไรทุกข์เพราะใจเรา
อืม
ใจเราไปคิดถึงอดีตที่ผ่านพ้นไปแล้ว
ใช่
แล้วเราก็มาทุกข์จิตที่มันปรุงแต่งสังขารที่มันปรุงแต่งไปถึงอนาคตซึ่งยังไม่เกิดขึ้นแล้วก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเปิดอาคารให้เครื่องมือสร้างสุขทั้งกายและใจ
อ
นี่คือที่มา
ืม
นะครับส่วนลูกๆภรรยาผมก็มีพูดนะว่าสมมุติผมตายไป
เออแล้วใครจะทำต่อ
นะใครจะทำต่อไหม
เออ
ไม่ว่าภรรยาหรือลูกยินดีอยู่แล้วที่จะสานต่อตรงนี้แต่ผมก็มองเป็นเรื่องอนาคตยังไง
อื ม ค่ะ
ณวันนี้เราอยู่กับปัจจุบัน ผมก็ทำไปตลอดชีวิตที่ผมมีชีวิตอยู่
ค่ะ เราเปิดเฉพาะวันอาทิตย์เหรอคะที่นี่
ใช่ครับสุรัตนธรรมเนี่ยเปิดเฉพาะวันอาทิตย์แต่เราจะมีจัดคอร์สปฏิบัติด้วย
ค่ะ
นะคอร์ส 1วันแห่งการเรียนรู้3วันแห่งวิปัสสนาหรือ5วันแห่งการปฏิบัติวิปัสสนา
โอ้โห
มีเป็นคอร์สทุกอย่างฟรีหมดครับ
ค่ะ
ไม่เสียเงิน
คุณก็คือออกให้หมดเลยแล้วมีอาหารเลี้ยงด้วยเหรอคะ
ทั้งหมด มีครับ
โอ้เป็นมังสวิรัติไหมคะ
อาหาร ถ้าศีลแปด ถ้าเป็นจัดคอร์สปฏิบัตินะครับถ้าจัดคอร์สปฏิบัตินี่เป็นมังสวิรัติ
ค่ะ ค่ะ
แต่นอกจากนั้นแล้วผมยังมีแจกโรงทานทุกวันอาทิตย์ด้วยนะ
ที่นี่เหรอคะ
ที่นี่ครับทุกวันอาทิตย์
ก็คนแถวนี้มารับ
โอ้โห 400-500 คนครับ
อู้คุณไม่ได้
ไม่ใช่น้อยครับ
จำกัดจำนวนไหมคะเนี่ย
คือผมจะทำเผื่อไว้เลยประมาณ400ชุด
โอ้โห
แต่นี่มันก็แล้วแต่การตัก
ค่ะ
นะฮะ
คุณคะคุณเอาเงินจากไหนมาคะเนี่ย <laughs> ถึงได้ทำบุญได้ขนาดนี้ทำทานได้ตลอดหรือว่ามันมีประสบการณ์ชีวิตอะไรไหมคะที่ชี้ให้เห็นว่าพอเรายิ่งให้แล้วเรายิ่งได้
เห็นมีหลายคนพูดว่ายิ่งให้และยิ่งได้
อ๋อใช่
ผมว่าผมไม่ได้
คิดว่าเออ
ซื้อหวยไม่ได้เล่นแชร์ไม่ได้เล่นอะไรเพราะ การพนันก็เล่นไม่เป็นและอย่างผมจะเป็นคนที่คิดอยู่อย่างว่า
ค่ะ
โชคลาภเนี่ย มันจะมีโอกาสถูกกันน้อยมาก
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ถูกเนี่ยเขาจะเสียมากกว่าได้
ใช่
นะ
ลงทุนไปเยอะ
ครับดังนั้นเนี่ยแต่คนเวลาที่เขาประกาศเนี่ยเขาจะไม่พูดหรือว่าถ้าเขาถูกเขาจะประกาศว่าเขาถูก
ค่ะแต่ตอนเสียไม่ได้เล่า
แต่ เสียเขาไม่ได้เขาก็อาจจะซึมเศร้าหรือ หงุดหงิด
แต่มันอาจจะได้มาจากทางธุรกิจหรือเปล่าคะหมายถึงว่าคุณทำให้ทานไหลออกไปทางนี้คุณก็เลยทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าเจริญในด้านการงานหรือเปล่าคะการงานของคุณมีปัญหามีอุปสรรคบ้างไหมคะ
ครับก็คงจริงครับ ธรรมดาครับทุกการงานทุกอาชีพย่อมมีปัญหาแต่ปัญหามันก็มีให้เราแก้ไม่ใช่เรามาทุกข์ถูกไหมครับ
โอ้โห อันนี้คมมากเลยค่ะน่าสนใจมากว่า เวลาเจอปัญหาคุณสุรัตน์ใช้หลักอะไรในการแก้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ลองคิดดูนะครับเดี๋ยวนี้เราไปหาหมอเนี่ย
100ไม่พอหรอกค่ะ
ไม่มีครับอย่างน้อยต้องมี 800-900 บาทนะ
ใช่
800-900 บาทแล้วคุณไม่มีตังค์เนี่ย ผมถือว่า
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัด เข้าวัดได้บุญค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
ค่ะเรามาพูดคุยกันต่อค่ะเมื่อสักครู่กำลังพูดถึงอุปสรรคตั้งแต่การทำคลินิกมาเอาคลินิกก่อนนะคะมีอุปสรรคบ้างไหมคะ
การทำคลินิกมีอุปสรรคบ้างไหมมันทุกอย่างมันก็ต้องมีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือแม้แต่คลินิกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่คลินิกเนี่ยที่มันมีอุปสรรคผมมองว่าอุปสรรคมันอยู่ที่ใจเรามากกว่า
อืมยังไงบ้างคะ
ใจเราคือว่าต้องเข้าใจนะครับคนเราเนี่ยในจิตของเราเนี่ยมันก็มีทั้งกุศลและอกุศล
แน่นอนค่ะมีกันตลอดเวลาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
นะครับ ครับ ครับแต่เพียงแต่เราให้กำลังอะไรกับมันมาก
เออ
นะครับอย่างผมเคยมีคิดอกุศลอย่างนึงบางทีผมไปช่วยคลินิกทำไมคนนี้แต่งตัวดีนะ
เออทำไมถึงยังมาเข้าคลินิกเรา
บางทีขับรถเก๋งมาจอดหน้าคลินิก
เออ
จิตมันคิดอกุศลแล้ว นะครับแต่เพียงแต่ว่าเราเห็นจิตเราว่าจิตมันคิดไม่ดีนะ
ค่ะ อื ม
พอเราได้พูดคุยกับเขา
ค่ะ
เราเลยรู้เลยว่าอ๋อ อย่างยกตัวอย่างกันเพื่อน
ค่ะค่ะ
ผมเป็นนักธุรกิจอยู่ในย่านข้าวสาร
ค่ะ
โอเคเขาก็คือนักธุรกิจคนหนึ่งที่อาจจะเปิด
มีธุรกิจมากมายอ่า
สีสันบันเทิง นะมีกิจการอะไรมากมายของเขามีผับมีบาร์แต่นั่นเรื่องของเขาแต่แล้วก็คบกันในฐานะธุรกิจเพื่อนนะ
ค่ะ เออ ค่ะ เพื่อน อ่า
เขาเองวันนั้นเขามาหาหมอที่คลินิกผมแล้วเขาบอกผมว่าพอดีจังหวะเลย
ค่ะ
เขาเอาเงินไปเข้าเช็ค
อ่า
กลัวเช็คจะเด้งนะ
อ่า
และในตัวเขาอะมีเงินติดตัวไม่ถึง100 บาท
โอ้ไม่น่าเชื่อ
นะครับแล้วลองคิดดูนะครับเดี๋ยวนี้เราไปหาหมอเนี่ย
100ไม่พอหรอกค่ะ
ไม่มีครับอย่างน้อยต้องมี 800-900 บาท
ใช่
นะ 800-900 บาทแล้วคุณไม่มีตังค์เนี่ย ผมถือว่าผมโชคดีนะตอนนั้นผมบอกโอ้ผมโชคดีมากที่ผมสามารถทำให้นักธุรกิจคนนี้หรือเพื่อนนักธุรกิจด้วยกันนะ
อืม
สามารถ มารักษาเจ็บป่วยได้
หายป่วยเนาะ
หายป่วย
โอ้ได้ช่วยคนรวยเนี่ยเป็นน่าภูมิใจนะ
ใช่ ใช่เราภูมิใจแล้วเราก็ทักทายเมื่อไม่เขารู้สึกว่าเขาอายทำไมใช่ไหมเพราะทุกคนมันก็เจ็บป่วยได้
เออ ตะขิดตะขวง เออ ค่ะ
เราเองเราก็เคยลำบากเหมือนกันไม่ใช่เราไม่เคยลำบาก
บางทีบางคนไม่ใช่ว่าจะมีแล้วจะมีตลอดบางช่วงเวลาก็มีขัดสนหรือว่าหมุนไม่ทันก็มีบางคนทำธุรกิจหมุนเงินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หรือว่ามันจะมีช่วงจังหวะที่เขาอาจจะเออตรงนี้สะดวกก็ได้เขาป่วยหนักมากแล้วเขาต้อง
อืม
โอ้แทนที่จะต้องไปหาที่นู่นที่นี่อาจจะเดินตรงเข้ามาที่นี่
ครับแล้วนอกจากนั้นแล้วในคลินิกผมเนี่ยตอนนั้นที่อยู่ในย่านตรงนั้นข้าวสารครับ
ค่ะ
ผู้จัดการ ต่างๆผู้จัดการธนาคารหรือผู้จัดการโรงแรมต่างๆเชื่อไหมว่าเขามาคลินิกผม เขามีประกันสังคมนะ
อืม แต่เขาไม่ไป
เขาไม่ไป
ค่ะ
นะจากการบอกเล่าของเขานะแต่จริงไม่จริงในเรื่องเขาบอกประกันสังคมในนี้ก็เป็นแค่ยา
ค่ะ ค่ะ
เป็นยาแก้ปวดทั่วไป
อ๋ออ๋อ
ดังนั้นถ้าเขามาคลินิกผมเนี่ยสามารถทำให้เขาหายได้เขาไม่ต้องปลีกเวลา
ไปไกลด้วย
นะไปไกลและอย่างนอกจากนั้นแล้วบางทีเงินที่เขามาจ่ายค่ารักษา หรือว่าค่าซื้อยาเนี่ยเขาไม่ต้องเสียตังค์เขาสามารถเก็บเงินเนี่ยส่งให้ญาติพี่น้องพ่อแม่เขาที่อยู่ต่างจังหวัด
อืม อืม โอ้โหมันหมุนไปเลยเนาะ
มันหมุนไปครับมันช่วยคนได้ทั้งครอบครัวเลย
มันช่วยคน มันช่วยคนได้ในมุมอื่นที่เราไม่เห็น
ใช่ครับ
แล้วพอเราได้ยินรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจดังนั้นผมเลยหลังจากวันนั้นอ่ะผมเปลี่ยนความตั้งใจเลย
เออ ค่ะ
ใครจะเข้ามาจะขับรถขับลาแต่งตัวดีผมกลับโอ้ภูมิใจ ว่าเขายังเห็นเรามีความสำคัญ
เออ เขาเห็นคุณค่า
คุณค่าว่าเราสามารถที่จะช่วยเขา
ดูแลเขาได้
ดูแลเขาได้แล้วเขาเซฟเงินตรงนี้ไปช่วย
ผู้อื่นอีก
ลูกหลานญาติพี่น้องเขาได้อีก
โอ้แสดงว่าที่นี่มีมาตรฐานมากๆที่ทำให้คนทุกคนเห็นบอกว่าเออมารักษาแล้วจะหายเขาก็ให้โอกาสเขาก็เข้ามาเนาะคุณก็ได้รักษาคนทุกระดับเลยเนาะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบบนี้หรือแบบนี้แล้วในชีวิตเคยมีอุปสรรคอะไรหนักๆที่รู้สึกว่าโอ้อันเนี้ยเราเป็นเรื่องของการ
ครับ ใช่ครับ ใช่
ทุกข์ที่เราต้องจดจำแล้วเราข้ามมันมาได้ไหมคะ
ก็มีช่วงที่เป็นเด็กอายุ14เป็นเฒ่าแก่เอง
ครั้งนั้นใช่ไหมคะ
แต่มันก็ประทับใจนะครับเพราะถ้าไม่มีวันนั้นก็คงไม่มีวันนี้
ไม่มีบทเรียนเนาะ
ทำให้ผมจะทำอะไรเนี่ย พอหลังจากที่วันนั้นมาแล้วผมก็มาขายปลีกแล้วผมก็ทำส่งออกก็อย่างที่บอกครับการส่งออกเนี่ยอยู่ดีๆคนก็จะเอาเงินให้คุณน่ะ
ค่ะ
2-3 แสนน่ะ
ค่ะ
ถ้าเขาไม่เชื่อใจคุณน่ะไม่ต้อง2-3 แสนน่ะแม้แต่ตัวเราเอง
<laughs> ค่ะ
อยู่ดีเอาเงินให้คุณ10,000อ่ะไม่รู้เดี๋ยวคุณจะหายตัวหรือเปล่า
ใช
แต่นี่เขาเอาเงิน2-3
่
แสนให้คุณ
ค่ะ
เพราะคุณรักษาสัจจะคุณทำสินค้าที่มีคุณภาพ
อืม
ผมก็อยากจะบอกทุกๆคนที่ดูรายการนะว่า คุณไม่ได้เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่แล้วคุณจะร่ำรวยนะ
ค่ะ
คนเรามันต้องต่อสู้ถึงเราจะไม่ได้จนมาก่อนแต่เราก็ลำบากมาก่อนดังนั้น
อืม อืม
ถ้าเรามองบวก
ค่ะ
มองสิ่งที่ดี ทุกสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ใจมันจะเป็นประสบการณ์ให้เราต่อสู้ไปในวันข้างหน้า
อืม อืมทุกข์มันทำให้เราได้พัฒนาตัวเองนะคะการเปิดคลินิกในครั้งนี้ได้พัฒนาอะไรคุณบ้างคะ17
ใช่ครับ
ปีที่ผ่านมา
ได้เห็นคนที่ลำบากกับเราเยอะแยะ
อืมได้เห็นสัจธรรมเนาะ
ครับเห็นสัจธรรม เห็นความเป็นจริงนี่ว่าทุกคนต้องเจ็บป่วย
ค่ะ
ทุกคนต้องไม่สบายและอยากทุกคนก็มีโอกาสที่จะ
อืม
ทุกทั้งกายทุกทั้งใจได้อย่างง่ายๆนะเพราะทุกอย่างมันไม่แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ ค่ะ
ในชีวิตนี้
แล้วอย่างการบริหารงานในคลินิกเนี่ยคุณมีการดูแลลูกน้องยังไงบ้างคะที่แบบมาทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือต้องเข้าใจว่าผมมีกิจการโรงแรมมีกิจการอพาร์ตเมนต์
ค่ะ
แล้วก็มีอสังหาริมทรัพย์นั่นคือรายได้ทั้งหมดที่ผมมาใช้ในการทำบุญช่วยเหลือคน
ค่ะ
พนักงานผมทุกคนก่อนที่ผมจะรับ
ค่ะ
คุณจะเป็นนับถือศาสนาอะไรไม่เป็นไร
ค่ะ
คุณจะเป็นคริสเตียนคริสตังเป็นพุทธเป็นมุสลิม
ได้หมด
ผมยินดีต้อนรับหมด
ค่ะ
นะคุณจะเป็นคนไทยหรือจะคุณเป็นคนต่างด้าวผมก็ยินดีต้อนรับเพียงแต่ว่าทำให้ถูกต้องตามกฎหมายผมจะทำให้ถูกต้อง
ค่ะ
หลังจากนั้นแล้ว สิ่งหนึ่งที่คุณต้องสำคัญว่านอกเหนือจากงานผมบอกพนักงานผมอยู่ทุกครั้งว่า คุณทำงานคุณได้ค่าตอบแทน
อืม
นะดังนั้น คุณมาช่วยเจ้านายในส่วนบุญ
อืม
ผมไม่ได้มองเงินเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตผม
ค่ะ
ผมบอกพนักงานว่า ความสุขของผมเนี่ยถ้าผมได้ช่วยใครผมมีความปิติ
ค่ะ
นะซึ่งผมคิดว่า มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
อืม
ถ้าผมทำงานผมได้เงินผมทำธุรกิจผมได้เงินแต่ผมเปิดคลินิกผมไม่ได้เงิน
อืม
แต่ผมได้ความสุขได้ช่วยใครก็ไม่รู้ที่เขาไม่รู้จักผมแล้วเขาก็ไม่มาสนใจด้วยนายสุรัตน์คือใคร
สุขใจ อืม ค่ะ
เขาไม่สนเพราะเขาก็ทุกข์ใจอยู่แล้ว
ทุกข์อยู่แล้ว
ทุกข์ใจเจ็บป่วยร่างกายเขาไม่มาสนใจหรอกครับว่าผมจะเป็นใคร
ได้ อืม อืม อืม
ดังนั้น มันเป็นสิ่งที่ผมจะสอนลูกน้องทุกคนว่านอกจากมาช่วยงานแล้วต้องมาช่วยงานบุญด้วยมาช่วยทุกวันอาทิตย์ออกโรงทาน
อื ม
นะออกโรงทานสถานที่ก็ต้องไปตามจุดต่างๆนะแล้วก็ต้องมาช่วยคลินิกด้วยต้องมาช่วยนวดกายภาพบำบัดดูแลคนไข้ เวชระเบียนของการรักษาฟรีเวชระเบียนของการมาช่วยพยาบาลเวชระเบียนของการนวดกายภาพบำบัดแล้วก็ยาสมุนไพรที่ผมจัดให้
ค่ะ ที่เราให้โอกาสพนักงานได้มาปฏิบัติธรรมมันช่วยทำให้องค์กรของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงบ้างไหมคะ
แน่นอนครับผมมั่นใจว่าการที่เขาจะทำอะไรที่มันผิดศีลนะหรือจะคดโกงมันคงลดน้อยลงนะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เขาจะมีความเมตตามากขึ้นเพราะว่าถ้าเขาอยู่ในองค์กรซึ่ง
ค่ะ
ผมจะบอกพนักงานอยู่ประจำนะว่า เราคิดว่าเราลำบากนะแต่เรารู้ไหมไอ้คนที่เขา
ค่ะ
มารักษาพยาบาลหรือมาเข้าแถวรอคิวเนี่ย 400-500 คนเนี่ยทุกๆวันอาทิตย์ผมเปิดโรงทานมาเนี่ย
อืม
เป็นปีที่ 7เปิดมา
ค่ะ
600-700 ครั้งแล้วนะครับ
อืม
พวกคุณก็คงจะสัมผัสได้ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขายากจนจริงๆถ้าเขาไม่ยากจนก็คงไม่มาเข้าแถว
อืม อืม
แล้วก็มี social distancing ด้วยนะในช่วงโควิด
อา <laughs>
เขาก็ต้องยืนห่างเขาต้องมีแมสต้องวัดความอะไรอย่างนี้ทุกอย่าง
เขาต้องรอคิว อืมแต่เขาก็ยังมา
เขายังมา
เรียกว่าเป็นการเรียนการสอนจากชีวิตจริงได้เห็นสัจธรรมของชีวิตได้เห็นความทุกข์จริงโดยเฉพาะทำกับคนเจ็บป่วยเนาะเราก็เห็นว่าเขาเจ็บป่วยอย่างไรเขายากจนยังไงเขาลำบากยังไงเราโชคดีกว่าคนเหล่านั้นอย่างไร
ใช่ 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 ครับ ใช่
และที่สำคัญคือเมื่อองค์กรที่มาอยู่ร่วมๆกันแล้วใช้หลักการในเรียกว่าหลักธรรมะ
อืม
ในการดูแลบริหารงานดูแลซึ่งกันและกัน แต่มองเห็นสิ่งหนึ่งคือมันเกิดกัลยาณมิตรในที่ทำงานไหมคะ
<laughs> ครับแน่นอนแน่นอนเพราะว่า เขาจะทำอะไรเนี่ยเขาจะมีใจถามว่าเขาอาจจะไม่เอาค่าแรงก็ได้นี่อย่างวันอาทิตย์เนี่ยเขาก็วันที่เขาอยู่กับครอบครัวเขา
อืม ค่ะ
อาจจะมีมาก็ได้ผมอยู่2ทีม
ค่ะ
ทีมหนึ่งก็ 7-8 คนทีมนึงก็ 7-8 คน นะแล้ว2ทีมนี่เขาก็จะสลับกันมาช่วย
อืม
บางทีเราไปออกโรงทานที่ไกลๆเพราะตัวผมเองเนี่ย ผมก็เป็นอุปนายกสมาคมอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทยด้วย
อ๋อทำหลายอย่างนะคะเนี่ย
ครับอันนี้คือ งานเพื่อสังคม
ค่ะ
นะครับถามว่าต้องเข้าใจอย่างนะจริงๆแล้วหัวโขนเราเยอะ
เออใช่ในสังคม
ต้องบอกหัวโขนเพราะอะไรเพราะเราเป็นนักธุรกิจใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่หัวโขนเราต้องทำประโยชน์
อืมอืม
อดีตผมเป็นนายกสมาคมข้าวสารผมก็จัดงานที่เรื่องเล่าอะไรก็พยายามไม่ให้มีนะครับเพราะวันสงกรานต์ให้เงินผู้สูงอายุอะไรต่างๆแต่ในกิจกรรมของผมต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ผมก็จะทำหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นประโยชน์กับสังคม
ค่ะ
นะดังนั้น ผมว่าพนักงานผมทุกคนเขาต้องอินกับสิ่งที่ผมทำ
อืมเขาได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ของเขา
ใช่ครับ
ได้ไปกับเราเดินไปพร้อมๆกับเราแล้วญาติพี่น้องเขาล่ะคะหมายถึงว่าคนในครอบครัวของ มันมีผลไหมคะที่เราเอาธรรมะลงมา แบบเหมือนสอนมาให้พนักงานเรามันมีผลไปถึงครอบครัวคนในครอบครัวเขาบ้างไหมคะ
แน่นอนครับแน่นอนถามว่าพนักงานทุกคนจะมาพอใจเจ้านายทุกๆครั้งมันคงเป็นไปไม่ได้นะ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยคือนิสัยผมจะเป็นอีกอย่างว่า ถ้าผิดคือผิดนะ
อืมอืมอืม
แต่ผม ก็จะติจะตำหนิแล้วจะต่อว่านะ
อืม
แต่ถ้าไม่เชื่อจริงแล้วก็อาจจะมีปรับเล็กๆน้อยๆแต่ปรับของผมบอกนี่ปรับนี่คือหยอดกระปุกนะ
<laughs> เอามาทำบุญ
ตู้บริจาคเอามาทำบุญ
อ่า ค่ะ
บางคนโดนปรับ100 200มาหยอด
เออ <laughs>
ตอนมาประชุมพนักงานออกเงินเดือนเนี่ยผมต้องมีการประชุม
ค่ะ
นะแล้วก็ทราบปัญหาของแต่ละที่เพราะว่ากิจการอพาร์ตเมนต์ก็ 7-8 แห่ง อสังหาริมทรัพย์ก็แน่นอนก็ต้องมีคนดูแลผู้จัดการโรงแรมผมมีรีสอร์ทพวกนี้ผมจะมารวมตัวกันประชุมกันเดือนละครั้ง
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็จะมีการพูดถึงเรื่องศีล
ค่ะ
สิ่งต่างๆที่โอเคคุณจะเป็นมุสลิมก็ไม่ได้ผิดคุณจะเป็นคริสเตียนก็ไม่ได้ผิดคุณสามารถอยู่ในองค์กรแต่ให้คุณมองความถูกต้องว่าอะไรคือถูกอะไรคือผิดนะ
ค่ะ ค่ะ ดูความจริง
ดูความจริง
ความจริงไม่เป็นสิ่งหนึ่งเดียวนะคะไม่มีความแตกต่างในศาสนาวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะเวลาหมดลงแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาพูดคุยกันต่อเจาะลึกเรื่องความจริงนี่แหละค่ะความจริงหนึ่งเดียวที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้นะคะขอบคุณคุณสุรัตน์ค่ะ
ครับ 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 ครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะการที่คนอยู่รอบตัวเราเขามีความสุขเขามีสุขทั้งกายและใจเนี่ยมันก็ทำให้ชีวิตของเราก็เป็นสุขได้ง่ายขึ้นนะคะการที่เรามีมุมมองความคิดแบบนี้ในชีวิตจะทำให้ชีวิตของเราอยู่ง่ายและเป็นสุขค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ